สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ลานจอดรถหนึ่งนะครับ เอส ซี สายใต้ใหม่มาดูผลงานของเราวันนี้กัน นะวันนี้เริ่มจากทีเด็ดของน้องยุ่งเลยนะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดหรือว่ารุ่นสองนะครับ ฐานโต๊ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าหายากของหายากไปอีกก็คือว่านะฮะอันนี้เป็นหน้าบล็อกหนานะบล็อกหนาหลังก็เป็นบล็อกหนา แต่ว่าเป็นเป็นอยู่ในร่วมอ่าเขาเรียกว่าเป็นล็อต นะเป็นล็อตเดียวกันกับอ่าบล็อกบางอยู่ก็คือเป็นผิวรมดำนะฮะอันนี้ก็ผมเคยได้หน้าบล็อกหนาหลังบล็อกบางนะครับ หน้าบล็อก อ่าหนาหลังบล็อกบางก็จะเป็นรมดำเหมือนกัน อันนี้นี่หน้าบล็อกหนานะครับ หลังก็ดูเป็นบล็อกหนานะครับ แต่เป็นรมดำนะต้องบอกว่าหายากมากๆนะเพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าบล็อกหนากับบล็อกบางเขาจะสร้างไล่ๆกันเลยนะนะครับ นี่นะครับ สวยมากเดิมๆต่อไปนะครับนี่ครับพ่อก็ หลวง ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะครับ อันนี้สองขีดไหลแตกนะครับโหดๆเลย นะครับสองขีดไหลแตกโหดๆแล้วก็อันที่สามอ่าอันนี้ก็ซื้อได้แต่ว่าโอนกรรมสิทธิ์ให้น้องยุ่งไปแล้วเพราะมันสวยมากทางของเขา นะครับ เหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หนึ่งเก้าหลังเสือสภาพสวยมากๆนี่ครับ สวยมากๆคือแดงสว่างเลยนะกระแทก ต้องใช้คำว่ากระแทกลูกกระตาได้เลย นะครับสี่อันนี้ของผมนะครับดำปึ๊ดดำดุนี่อันนี้ผมซื้ออ่าซื้อมาได้สององค์พ่อทองอยู่ให้น้องยุ่งแต่อันนี้คือผมชอบพระดำแล้วสวยนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดดอยพระธาตุศพฝางอันนี้พร้อมกล่องเดิมๆดำแล้วก็โหดมากนะดำแล้วก็โหดมาก นี่มีโค้ด นะครับต่อไปเป็นคุกเข่าสามชาย ดำปึ๊ดดุปัดคุกเข่าสามชายนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีสองห้าหนึ่งเจ็ด นี่นะครับอันนี้นะครับนี่ หลวงพ่อสุดนะครับเสือเพ่นเสาห้าสองสามวงเดือนมือเต็มจมูกโด่งจมูกสวยผิวเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำตาลอมแดง ต่อไปเป็นบัวใหญ่นะครับผิวเดิมนะครับบ้านๆเลยนะครับจมูกแต่ปลายนิดนึงแต่ผิวสวยผิวเดิม นะแต่อันนี้ซื้อไม่แพงนะนะครับอันนี้ก็ซื้อแค่พันสี่นะครับ ก็ นะครับส่วนนี้เลยครับ เต่าไตรมาสพร้อมเลี่ยมกันน้ำนี่นะฮะอันนี้ของน้องยุ่งเขาโชว์ศักยภาพมานะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับไตรมาสเล็กปีสองห้าสามหกประสบการณ์สามแชะผิวไฟเดิมๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้เรียบร้อย นะฮะ หายากจริงนะครับอันนี้คือต้องบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆในสนามก็บอกว่านี่คือได้เยอะแล้วนะครับสองคนรวมกัน นะน้องยุ่งมาได้สองที่เหลือก็ผมได้มาหกเจ็ดชิ้นนะครับพระจีนนะครับ ตอนแรกมีคนถามไว้สององค์ แต่ว่ามันผ่านมาตรฐานก็คือว่าผ่านสเปคแค่องค์เดียว นะที่เหลือไม่สวยนะฮะมีสวยสวยแบบผ่านสเปค นะครับ คือเลือกมาแค่องค์เดียวนะครับ ก็อันนี้มีคนถามไปแล้ว อ่าเดี๋ยวเอาไม่เอาเดี๋ยวบอกนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม นะครับผลงานด้วยนะครับพี่ๆครับ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวรอลุ้นของจากทางบ้านอีกที สวัสดีครับ